รีวิวพัดลมไอเย็น อะโคนาติก ที่บอกเลยว่าเย็นฉ่ำประหยัดไฟ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนจัด จะเปิดแอร์ทั้งวันก็กระเป๋าฉีก แถมราคาเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ขึ้นเอาขึ้นเอา แต่เดี๋ยวก่อน พัดลมไอเย็นนี่แหละคือทางออกที่ดีต่อใจ เย็นชุ่มฉ่ำ รับซัมเมอร์แบบคุ้มสุดๆ จะเบาๆพอสบาย หรือเปิดแรงให้ลมตีหน้าก็เลือกได้เลย สวิงซ้ายขวาอัตโนมัติ ลมกระจายทั่วห้อง ไม่ต้องนั่งจ่อเครื่องให้เมื่อย แถมไอซ์บ็อกซ์สองชิ้น ใส่น้ำแข็งเพิ่มความเย็นแบบสุดขั้ว ระดับปั๊มน้ำ ฉีดพ่นระบายความร้อน ลมที่ออกมาคือเย็นจริง ไม่ใช่ลมร้อนแบบหมุนไปมา ขนาดกำลังดี น้ำหนักแค่ ห้าจุดเจ็ด กิโลกรัม เคลื่อนย้ายสะดวก จะวางมุมไหนของห้องก็ง่ายสุดๆ มอเตอร์อลูมิเนียม แข็งแรง ทนทาน ใช้ยาวๆ การันตีมอเตอร์ สอง ปี ไม่ต้องห่วงเรื่องพังไว พัดลมตัวนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่อยากเย็นแบบสบายกระเป๋า ไม่เปลืองไฟ คนที่เบื่อพัดลมหมุนลมร้อน แต่ยังไม่อยากลงทุนใช้แอร์ คนที่อยากได้ลมเย็นกระจายทั่วห้อง ไม่ต้องนั่งจ่อเครื่องให้เมื่อย ของมันต้องมี เย็นคุ้มประหยัดค่าไฟ รีบจัดไป